ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้ว ช่องบ่าวน้อยบรบือนะครับ บ่าวน้อยบรบือสิพามาจังหวัดชัยภูมินะครับอำเภอหนองบัวระเวนะครับบ่าวน้อยสิพาไปตกปลากดนะครับพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ ครับสำหรับนี่คือคนพาไปนะครับ เป็นพี่ชายของผมเอง นี่คืออุปกรณ์ของเราครับ บรรยากาศบ้านเพิ่นก็ดีดีเด้อครับ
อยู่สูง
ครับ ซึ่งบ่าวน้อยก็ขี่รถมาฮอดยามมื้อคืนนะครับ บรรยากาศอาจสิเงียบสงบจักหน่อยเราก็ปิดประตูก่อนเราสิออกเดินทางไปเข้าหมายเลยครับ
มันไม่ตก
สำหรับผู้พาไปได้อครับมื้อนี้เด้อ
อ้ายชายของผมครับ
มันบ่มันบ่รู้ครับ
ไป
รู้อย่างเดียวครับ ไม่เสียเลย
แนวแก่บ่ได้เอามา
เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องยามมื้อคืน อาจสิเงียบสงบบรรยากาศอยู่เทิงป่าเทิงเขาเด้อครับเด้อ มีเรือนชาน คน
โอเค
ครับระหว่างเดินทางอยู่นั้นเราก็พ้อกับ อึ่งเด้อครับพี่น้องเด้อพู้นล่ะโอ้ตัวบักใหญ่อึ่งเป็นตาเหลือใจบักคักพู้นล่ะ
ตัวหนึ่งครับ
เราจับไปเลยครับ
หลังจากที่เดินทางมาได้สักครู่ครับ
พู้นล่ะมีตัวงามๆเลยครับ
พอนักกินอีกแล้ว
พี่น้อง
หลายหมด ตัวนี้ ตัวนึงเลย ดีอยู่นี่
แล้วอีกแล้วตัวหนึ่งครับ
นี่อันนี้หยังนี่โอ้
เขียนขากมันเป็นอึ้ง
ย
ทางถือว่าทางง่ายอยู่
ครับหลังจากเราเดินทางมาได้สักครู่เราก็เดินทางเข้าหมายครับ
เป็นหู
เบิ่งสภาพทางเข้าหมายของเรา เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อครับเด้อบรรยากาศดีดีครับเสียงนกเสียงเขียดร้องตลอดทางนะครับ แล้วก็ต่อด้วยการเดินเท้าครับ เดินเท้าเข้าไปในป่าอีก เบิ่งทางโอ้ยไปยากยากพี่น้องเอ้ย
นี่ ในกระเป๋าข่อยนี่
ไปคือเก่าใจมันรักเนาะครับเนาะ เราก็หยุดพักแวะ เติม พลังจักหน่อย ครับเครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆเด้อครับเด้อพอได้ เติมพลังในการ หาหมายของเราต่อไป เราก็เดินทางใกล้สิมาฮอดหมายแล้วครับ เริ่มได้ยินเสียงน้ำแล้วเด้อครับพี่น้อง ฟังเสียงน้ำครับพี่น้อง นี่ก็เป็นสภาพหมายของเราเด้อครับ น้ำกำลังแดงเนี่ยฝนตกใหม่ครับ เบิ่งๆพู้นล่ะน้ำแดงดีดีปลาก็เป็นตากินดีเด้อครับพี่น้องเด้อ ฮอดแล้วก็เตรียมอุปกรณ์เด้อครับ อันนี้เป็นเหยื่ออ่อยเด้อครับเด้อ เหยื่ออ่อยเฮานี่ก็สิมีโครงไก่กับเลือดหมูนะครับ ครับ มัดใส่ถุง ถุงแหล่ถุงเขียวบ้านเฮานี่ล่ะ แล้วก็มัดใส่เชือกครับ เอาจุ่มๆเลือดจักหน่อย แล้วก็มัดดีๆเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็โยนลงไปในน้ำ มัดไว้ดีๆเด้อครับ อย่าให้มันไหลไปนำน้ำเด้อ สำหรับนี่ก็เป็นเหยื่อของเรานะครับ เหยื่อเหม็นเด้อพี่น้อง เหม็นเหม็น คือจั่งจกดากมาดมเลยพี่น้อง เหม็นคักอีหลี
แล้วครับ แต้มแรกครับ
แต่แฮ่งเหม็นแฮ่งได้ผลดีเด้เบิ่งพุ้นล่ะปลากด
โอ้ใส่สวยเลย
ปลากดก็ตัวงามงามพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ตกมาได้เป็น
ปลาทูนะครับพี่น้อง
คู่เลยครับ
นี่เขาเอิ้นปลาทูที่แท้จริงครับ
ตกทีเดียวได้เป็นคู่เลย
ผลงาน หลังจากตกมา 5 นาที
อันนี้ก็ตกไป 5 นาที
อ่
อันนี้อ้ายผมได้นะครับได้อีกแล้ว
โอเคไหนดูตัวปลาหน่อยสิ อย่าไฟส่องมา อย่าไฟส่องมา
พี่น้อง ตัวปลากด
เออ เอากดเบิ่งมา
ในถังครับ
เออ
พอได้เล่นครับ โอ้ ไข่ครับ ตัวนี้ไข่ ไข่เราจะปล่อยนะครับ เอา ปล่อยลงไปครับ
ตกคราวเดียวเลยครับ
หมานบ่ครับมื้อนี้ หมานบ่
ตกประมาณชั่วโมงกว่า
โอ้ย บ่ได้คัน เกาคันมืออยู่แหละ
อันนี้ก็เป็นตอนขากลับเฮานะครับ มาพ้อเต่าอยู่ข้างทางนะครับ ผมละย้านรถเหยียบเพิ่น ผมก็เลยเอามานำเด้อ มาว่าสิเอาไปปล่อยอยู่ข้างทาง เบิ่งพุ้นล่ะ เพิ่นก็ย่างดีดีเด้ ย่างกุยกุยอยู่พุ้นล่ะ
เรากลับมาสู่ธรรมชาติลงน้ำ
อันนี้ก็เป็นปล่อยเต่าเข้าป่าเด้อครับ ให้เพิ่นอยู่หม่องปลอดภัย
หลังจากที่เฮาไปตกเบ็ด
ครับ หลังจากนั้นเฮากลับมาฮอดบ้าน เฮาก็มาเบิ่งผลงานกันเลยครับ
มื้อนี้เป็นตาน่าพอใจบ่
โอ้ ไข่ว่ะ
ไข่พร้อม ได้ฮอดอึ่ง
ตกเงี้ย
เออ
เต็มมือ
เรียบร้อยเลย เบิ่งผลงาน
ไข่ว่ะ